ทอดหม่ำจ้ะ ทอดหม่ำ ทอดหม่ำ กินกับข้าวเหนียว อุ้ย ตาแซ่บขนาดจ้ะ มันแห้งแล้วเนาะจ้ะนี่ ทอด บ่ต้องเอาเข้าเตาอบ เอาเข้าเตาอบก็ได้คือกันจ้ะ ทอดก็ได้คือกัน แล้วแต่มักเนาะค่ะ พุ้นน่ะ ไส้มันพุ้นน่ะ อุ้ย หม่ำเยอรมันทอดจ้า พี่น้องสะดวกอบก็อบได้คือกันจ้า แต่อบบ่ต้องอบโดนเนาะค่ะ เอาเข้าอันเตาอบ ย่างเตาอบก็ได้ แต่บ่ต้องอบโดนนี่ บ่แตกเด้อค่ะ เพราะว่าเวลาเฮายัดนี่ เฮาเอาไม้จิ้มฟันเนาะ เจาะ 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 มันได้บ่แตกจ้ะนี่ พุ้นน่ะ ไส้ อุ้ย แต่แซ่บบ่จ้ะ หม่ำเยอรมันจ้ะ หม่ำเยอรมัน หม่ำเนื้อนะจ๊ะ หม่ำหมูก็มีจ้า หม่ำเนื้อหม่ำหมูเราก็ทำนะคะ ไส้กรอก ไส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อมีหมดจ้า อยากกินเมนูไหน ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกเนื้ออีสาน ไส้กรอกหมูอีสานนะจ๊ะ ที่เด็ดนี่หม่ำจ้า หม่ำ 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 อ้าม ใส่ม้าม ใส่ตับ อุ้ย ครบเครื่องจ้ะ มาบัดนี้มาหั่นกันจ้า หม่ำเนื้อนะคะ หม่องที่เฮาเอานี่มัด เฮาก็ตัดออกจ้ะ <coughs> ทอดนี่ก็สิแซ่บอีกแบบหนึ่งเด้อจ้ะ ทอดนี่ก็สิแซ่บอีกแบบหนึ่ง อู้ย พุ้นน่ะ เฮาบ่เอาแห้งคักเนาะค่ะ เฮาเอาพอดีนี่ ส่ำนี่พอดีนี่ ทอดส่ำนี่พอดี อบก็เอาส่ำนี่พอดีนี่ ถ้าอบแห้งเกินไปมันบ่แซ่บจ้ะพี่น้อง อบไปแต่ข้างในสุกก็คือแบบว่าได้จ้ะ เพราะว่าม้ามเฮาเฮ็ดสุกแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าม้ามนี่เฮาต้มสุกก่อนนั่น ก่อนสิมาเฮ็ดหม่ำเนาะจ้ะ พุ้นน่ะ ตาแซ่บกับข้าวเหนียว เอ้ย นี่หม่องอันนี้เฮาก็เอาออกนี่ หม่องอันได้ กับข้าวเหนียวลูกโดดก็ว่ากันไปจ้า แซ่บๆ หม่ำเนื้อเยอรมัน <laughs> หม่ำเยอรมันซิมกัน ลูกโดดไหม เอาไปแล้วมานะซิม เป็นไง อร่อยยกโป้ ไม่อร่อยยกโป้สัก <laughs> กับข้าวเหนียวเอ้ย เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง โอ้ย กินกับกระเทียมสดนะคะ กระเทียมสด ลูกโดดนะจ๊ะเนาะ ข้าวเหนียวก็ว่ากันไปจ้า หม่ำเยอรมัน ฮิว